ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ อยากดูลิงสองกับพี่กำลังหัดตาย <laughs> ใจเย็นทามใจเย็นเอาจริงเหรอลิงสองจริงเหรอ เล่นลิงสองพร้อมพกลูกมาด้วยนะของจริงก็ตึง พี่จะเล่นได้เหรอวะ
ใครเล่นได้อะ
ป๊าป๊าดิเขาขอตัวละครที่กด skill ยากที่สุดในเกมพร้อมกับอลิสนั่งตักอยู่ด้วยเนี่ยลูกป๊าจะเล่นได้จริงเหรอ
ทำไม เอา
จริงไหมลูก
ไม่โดนปลาเลย
โอ้จริงเหรอคะ
ไม่อยากดู
งั้นป๊าป๊าเล่นได้ใช่ไหมงั้นพิงหลังมาพิงพิงหลังชนโอ้ป๊าป๊าไปโอเคค่ะ
ไม่พิงหรอก
ขอตัวเก่งรองจากมิจจี้หน่อยครับอ่าตัวทำแต้มเหรอครับเป็นฟูจิมะกับมิซี่อัลตร้าครับมานั่งอ่านั่งเบาะป๊าป๊าตรงนี้นั่งเบาะ โอเคค่ะ
เล่นได้ไหม
เล่นได้สบายเลยลูก อ่ะหนูพิงให้หน้าเข้าจอหน่อยเขาจะได้รู้ว่าอลิสมาด้วยเอออย่างนี้ป๊าก็เล่นได้ไกลๆอย่างเงี้ยได้อยู่
ทำไมเขาอยากไปตัวใหม่อ่ะ
เขาอยากได้ตัวละครใหม่เขาบอกว่าตัวละครใหม่มีตัวไหนเก่งบ้างอลิสว่าตัวไหนเก่งคะ
ป้าป้าทำยากๆแล้วแล้วมาให้ป้าตัวเองนะ
ได้ค่ะ
ได้จริงๆเลย
คิโยตะโนบุนางะนี่ตัวละครที่ป๊าป๊าเล่นชื่อว่าคิโยตะ
ทำไมมันไม่ตัวใหญ่อ่ะ
ก็เดี๋ยวมันตัวใหญ่รอหน้านี้เขาเรียกว่าหน้าเลือกตัวละครเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะเล่นตัวละครไหน น้องยังไม่นอนเหรอครับคนจริงนอนเช้าฮะ บอกบอกเอ่อพี่มิงสิพี่มิงบอกว่าคนจริงนอนเช้าค่ะ
คุณจริงนอนเช้าค่ะ
อืม
อืม
บอกไปชงนมนอนได้แล้วค่ะพี่มิง
นอนนอนได้ค่ะพี่มิง
<laughs> เอ๊ะเอ้ยได้ได้อยู่ข้าง
โอ้ย
ข้างเรามีตัวละครชื่อโกไดนะครับผมมาคู่กับคิโยตะสามารถเล่นด้วยกันได้นะเพราะว่าเราคือ playmaker เดี๋ยวส่งให้เล่น
ข้างข้างข้างซ้ายของใคร
ข้างขวาของคนอื่นข้างซ้ายของป๊าป๊าค่ะ เลือกตัวตามใจน้องอลิสหน่อยได้ฮะเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวให้น้องอลิส ชี้เลยว่าให้ป๊าเล่นตัวไหน เราก็หางานตลอดนะเราเนี่ย สร้างงานสร้างอาชีพตลอดนะแล้วเล่นยังไงวะไม่ถนัดเลย <laughs> อะไรนะคะลูกเอาเล่นได้ค่ะป๊าป๊าเล่นได้ค่ะ จงก้าวข้ามขีดจำกัด วี แคท ชื่อโกไดอย่างเฟี้ยวครับโยนทิ้ง จริงเหรอ อ่ะแล้วชื่อข้างเราอยากตึงฮะโยนทิ้งฮะไม่เป็นไรโกได เดี๋ยวป๊าป๊ากับน้องอลิสจะแบกนายเองไป สวยครับ โอเคฮะพวกเราแกร่งสุด นี่มันการล้างสมองชัดๆล้างสมองอะไรฮะพวกเราแกร่งสุดขนาดนี้แล้วโดนเต็มมือโอ้โหโกไดโคตรโหด เฮ้ยของจริงนะลูกพี่โกไดแล้วซัดลูกนี้ไปมั่นใจในทิปอินของชาร์กี้แล้วชาร์กี้กระโดดจั่วลุมไปหนึ่งดอกนะจังหวะนี้ยังไงฮะแล้วฟูจิมะกระชากมาแล้วยิงโอ้โหแล้วตบไม่โดนนะ โคตรสวยอืมนึกว่าชักกี้ถึง เตียบ สวยฮะ สวย อ่าแล้วขอโทษทีอินเทอร์เน็ตค้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคฮะ
ใครใคร
อ่าคนชื่อตัวละครชื่อโกไดลูก เขาเขาขอโทษทีอินเทอร์เน็ตค้างแสดงว่าอินเทอร์เน็ตเขาอาจจะมีปัญหาได้
หาอะไร
มีปัญหาแบบว่าขัดข้องมันค้างกันลูก ค้างก็คือแบบไม่กลับบ้านครับ
กลับบ้านเลย
ใช่ไม่ยอมกลับบ้านลูกว้าย
ใครอะ
ปะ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 ปิดเอ่อป้องกันไม่ไม่ดีลูกเมื่อกี้แล้วเขาก็ยิงได้อะ
ป้ากด ให้ป้าบอก
ปะป๊างงเลยไม่รู้เหมือนกันปะป๊าป้องกันไม่ดีลูก
ต้องเริ่มใหม่
โคตรเปรี้ยวต้องเริ่มโอ้โหแล้วเพื่อเราทำได้ครับผมเป็นไงเป็นไงเคียวตะดึงตัวประกบเข้าใต้แป้นแล้วหลอกส่งให้โกไดแบบตึงๆอุ้ย พลาดแล้ว
ค่ะ
ป๊าป๊าพลาดกับลูก
ทำไม
ก็ป๊าป๊าการป้องกันไม่ดีลูก
อีกแล้ว
อีกแล้วอะค่ะเฮ้ย
อะไร ตอนนี้วะ
ป้องกันดีค่ะทีมเราทำแต้มได้ลูกเมื่อกี้ด้วยการดังอัดหน้าไงล่ะ
ทำไมมันมีหัวใจด้วยอ่ะ
หัวใจบนหัวตัวละครเหรอลูกเขาแสดงความรู้สึกไงลูก ระวัง steal สวยครับลูกแตกโกไดแล้วไม่ลงนะจังหวะนี้โอ้โหเอาจัด
มา สู้เขานะ
แน่นอนค่ะป๊าป๊าสู้อยู่แล้วลูก ทีมป๊าป๊านำอยู่สิบเอ็ดต่อสี่ค่ะ
โอ้ย
ทีมป๊าป๊าได้สิบเอ็ดคะแนนเยอะกว่าสี่คะแนนแล้วกำลังจะชนะแล้วลูก
ทำไม
เอาก็คะแนนสูงกว่าก็ชนะลูกใครมีคะแนนที่เยอะกว่าคนนั้นชนะค่ะ
ไหนคะแนนป้า
คะแนนป๊าป๊าอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะหนึ่งกับสามค่ะสิบสามเห็นไหมคะอีกฝั่งหนึ่งศูนย์กับสี่ก็คือสี่คะแนนค่ะแล้วป๊าป๊ากำลังนำอยู่อลิสว่าไง
อันนี้อันนี้ฝั่งนี้ของใคร
ฝั่งซ้ายมือของป๊าป๊าค่ะฝั่งขวามือคะแนนของฝ่ายตรงข้ามแล้วป๊าป๊าแบบฉันกำลังจะชนะลูกเห็นปะแล้วข้างป๊าป๊าใช้ลูกตบวายุด้วยนะเป็นการปล่อยลมออกจากมือ ปล่อยลมออกจากมือไปปะทะลูกบาสลูก
ทำไม
เมื่อกี้
ป้าทำไมอ่ะ
ยิงแบบโล่งๆเน้นๆ
น้องที่ขี่คอพี่ตั้มอยู่อันนี้น้องอะไรเหรอครับ
ไม่ล่ะ
ขอบคุณ introvert ห้าสิบบาทครับผม น้องที่ชื่อ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงฮะ โอ้โหแล้วโอมบอลยังก็โอมฮอนฮะจังหวะนี้ยังไงฮะรันโกแล้วเอาตีไปแล้วไม่โดนใครแต่โล่งได้ยังไงก่อนถ้าลงโอ้โหแล้วโยนทิ้งชื่อเขาชื่อโยนทิ้งนี่หมายถึงว่าการชูตบาสแบบโยนทิ้งยังไงก็เข้าห่วงนะ
ฮะของป้าแปดแล้วเหรอ
ของป้าป้าสิบหนึ่งแปดค่ะเขาเรียกว่าสิบแปดค่ะ หนึ่งแปดคือสิบแปดค่ะ
ทำไมป้าได้เป็นป้าชนะยังอ่ะ
กำลังจะชนะแล้วลูก
ทำไม
เอาก็คะแนนป๊าป๊าเยอะกว่าถ้ามันหมดเวลาตอนนี้หนึ่งหนึ่งนาทีสี่สิบหกวินาทีถ้าหมดเวลาป๊าป๊าก็เป็นผู้ชนะค่ะแล้วตอนนี้ป๊าป๊ากำลังคะแนนนำอยู่ลูก
ครับตอนที่ป้าเล่นอยู่มันหมดเวลา
ก็ป๊าป๊าก็ชนะไงคะ
อะไรอ่ะ
เพราะว่าป๊าป๊าคะแนนเยอะกว่า
คนอื่นอ่ะ
คนอื่นทำไมลูก
คนคน ของอันนี้อันนี้ของใครศูนย์
ของฝ่ายตรงข้ามค่ะของทีมอีกอีกทีมหนึ่งหนูหนูหนู
อันนี้ของ
ฮะ
ของของคนอื่นเนาะ
ใช่ค่ะเออ น้องชื่ออลิสครับ introvert
มารู้เหรอ
อย่าบังอย่าบังป๊าป๊าค่ะอย่าบังป๊าป๊าค่ะป๊าป๊ามองไม่เห็นจอเลยนะเมื่อกี้
ตลกทำไมป้าตลกเลย
ก็ป๊าป๊าตลกอลิสบังจอป๊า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 ก็มองไม่เห็นป๊าป๊าก็ตลกค่ะ
ทำไมป้าตลก
เอาก็มองไม่เห็นก็ตลกสิลูกช็อตสำคัญด้วยเมื่อกี้กำลังจะดังเลยฮะ แล้วป๊าป๊าเบียด center ไว้ให้ข้างนอกโอ้โหจังหวะนี้
โอ้
โอ้โหอย่างเอาอย่างเอาฮะ
ได้ให้ชนะนะ
โคตรเท่โคตรอันตรายแน่นอนอยู่แล้วมีอลิสมาเชียร์ทำไมจะไม่ชนะล่ะลูก โอ้โหระวัง steal
ดูอะไรกัน
โดน steal อะลูกโดนตัดบอลไปอะค่ะ
ใคร
ป๊าป๊านะสิแล้วจังหวะนี้น้องน้องอลิสมาเชียร์วันนี้ต้องตบเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าน้องอลิสมาเชียร์
ไม่
นำอยู่สิบคะแนนหรือเวลาห้าสิบเอ็ดวินาทีสบายสบายอยู่แล้ว
ปลาห้าทีแล้ว
ใช่ค่ะ
ปลา ปลาโอ้ปลาได้คะแนน
ค่ะ สองเจ็ด
โอ้ยทำไม
โอ้เยอะป่ะสองเจ็ดเยอะป่ะล่ะ
เยอะปลาเยอะน้อย
เยอะสิคะสองเจ็ดอะลูกเยอะมาก
ถ้าหกเจ็ดอ่ะ
ถ้าหกเจ็ดเยอะกว่าอีก
แปดศูนย์หกเจ็ดไปเก้าสิบอ่ะแบบนี้
โอ้โหเยอะขนาดนั้นใครจะไปทำถึงอะลูกเยอะขนาดนั้นนะคะ อยู่ตัวละครอยู่ไหน
เลือกคอยป้า
ตัวละครมาป้าหายลูกเมื่อกี้
ทำไม
เอ้าไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีตัวละครหายไปเฉยเลยเห็นแต่สีดำๆเต็มหน้าจอเลยค่ะ จริงๆลูก หนูเชื่อป๊าป๊าป่ะ
มีแต่สีดำ
ใช่เห็นสีดำๆเต็มหน้าจอเลยอะค่ะ
ดูอะไร นี่ป้าเหรอ
พี่เดอะก็อตเขาบอกว่าสวัสดีค่ะหนูอลิสสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ทำโผดป้าใช่ปะ
อะไรนะคะ
ทำโผดโผดป้าใช่ปะ
ใช่ค่ะถ้าเอาโหดของทีมป๊าป๊าค่ะ คนที่ทำชื่อพี่บอยพี่บอย
ใครขอ
บอกพี่บอยสู้ๆนะ
ใครใครอ่ะ
พี่บอยเหรอนี่ไงคนที่ยืนตรงกลางนี่ที่โดนโดนโดนเอ่อตกไปเนี่ย พี่บอยกำลังจะชูแล้วไฟตรงข้ามมาตกไปกระเด็นเลยน่าสงสารเนาะ น่าสงสารเนาะอืม
ใครชนะ
ทีมป๊าป๊าชนะสิลูก
ใคร
ก็ป๊าป๊าโหดขนาดนี้
ถ้าที่คนอื่นอ่ะ
อะไรนะคะ
คนอื่น
ทีมคนอื่นก็ต้องแพ้ไปธรรมดาเพราะป๊าป๊ามากับอลิสไงอลิสเชียร์ป๊าป๊าอยู่ใช่ไหมคะ
ตัวที่ป้าบอกเทปะ
ตัวไหนคะ
ตัวที่ป้าบอก
ชนะที่เราเลือกตัวมาแล้วเราชนะค่ะ จุ๊บแก้มป๊าป๊าหน่อยครับน้องอลิสจุ๊บแก้มป๊าป๊าหน่อย
โอ้ย
โอ้ย
เบอร์อะไร เบอร์ของบ้านนะ
เปิดลิปสติกเหรอคะ
เออนั่นไม่ใช่
จุ๊บอีกที อะไรนะคะ
ดังดูบอก
ไม่ต้อง <laughs> จุ๊บทีเดียวก็พอแล้วเหรอ ทำไมคะเขินเหรอเขินคนดูเหรอคะ
ไม่ได้ มันมีอะไรก็ไม่รู้
เออเหรอลูก
มันมีอะไรมาดู เปิด
เลี้ยงลูกทั้งนอกจอและในจอธรรมดาฮะ
หน้า
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel